อ่ะตัดบทครับตติยาตเววะตัดบทเป็นตติยาอิติและเอวะตติยาอิติและเอวะหลังจากอวนะลบอีของอิติด้วยวาโบรอาสะรูปา อ่ะตติยาเนาะตติยา อิ ติเอวะบางทีนี่ ผมบอกให้นะ ที่เราไม่เข้าใจเนี่ยเพราะอะไรไหม ผมไม่เขียนให้นะครับ ผมทำสไลด์แบบนี้มันเร็วไงมันเร็วปุ๊บมันพวด มันจะเข้าใจหรอกเดี๋ยวพอออกข้างนอกหายหมดครับ นี่หลังจากอวนลบอีของอีติด้วยวาโบรอาสะรูปา แปลง อีเป็นวะด้วยอันตาสาบในวโมทุตันตานังเลยครับ อ่า ใช้สูตรนี้เลยนะ หรือแปลง แปลงอีเป็นอุด้วยอันตาสาบใน อุทาสุพยัญชเน อันตาศัพท์ที่ตามมามันเกินมาครับแล้วก็ แปลงอุเป็น วะด้วยวโมทุตันตานัง เอาแบบไหนได้หมด ครับ หลังตติยาอิติไซปะทังมาปะทังกันว่าบท อิติ ว่านะครับตติยาอิติดังนี้เอวะอนุวัตเตย่อมติดตามมาย่อมติดตามมาอ่ะดูสิติดตามมาสูตร อยู่สูตรไหนเอ่ยตติยานะ สูตรนี้นะครับนี่ นี่ตติยาใช่ไหม เนี่ยชุดนี้ถ้าอยู่ถ้าเราท่องกรกาเนี่ยชุดนี้เป็นของ สูตรที่ลงตติยาวิภัตติหมดเลยนะในอัตต่างๆนะ ทีนี้เนี่ยเราจะเรียนสูตรนี้ก่อนครับ กตริจะครับเพราะนั้น บทว่าตติยาตามมาจากสูตรว่า การะเนตติยา เห็นไหม เนี่ยพวกนี้ สัตตมีพัฒน์หมดเลยเนาะ เพราะนั้นการะเนเนี่ยมันไม่ตามมาครับ มีพวกเดียวกัน คอยเบียดเบียนครับ อาจารย์แล้วนะ การินาหัญญเตการี การิยัง การิเยนะจะอ่านิมิตันตุนิมิเตนะ เส ตาเส ตาเสสะมนุวัตเตมะ ที่เหลือตามมาได้ไง อ่าได้นะโอเคครับ อ่า บทว่าตติยาตามมาจากสูตรว่ากรเนตติยามาสู่สูตรนี้ครับกตริจะ ตัดบทครับ กัตตริจากกี่บท สองบทครับอ่ะตัดครับ กัตตาริติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังกัตตาริติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังกัตตาริติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะ ทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังแปลสูตรก่อนตติยาตามมาตติยาอันว่าตติยาวิภัตโหติย่อมลงใส่มานะโหติอ่ะเดี๋ยวเอามาก็ได้ครับ โหติย่อมลงกัตตริจะ ในอาจกาตุกาลกะและอื่นๆจากสาวตัวนี้มีอาจอาวุตะ สุตยะนะรวบรวมนกความที่สูตรไม่ได้กล่าวครับสามารถลงในอัต อื่น นอกจาก อัตนี้นะครับแล้วก็ อย่าดูในทีนะ มีเยอะ แปลใหม่รอบครับตติยาอันว่าตติยาวิภัตโหติย่อมลงกัตตริจะในอาจกตุกรกะ และอื่นๆรอบหนึ่งตติยาอันว่าตติยาวิภัตโหติย่อมลงกัตตริจะในอาจกตุกรกะและอื่นๆอ่าอื่นๆนะอื่นคือ อื่นจากอะไรอย่ามาดูนะ มาแล้วนะครับตัวนี้สูตรอะไร เป็นสูตรตั้งชื่อครับ เอามาทำเป็นวุตติใส่นามศัพท์ เข้ามาข้างหลังกัด ตาเพื่อให้อัดของกาตุกรกะชัดเจนขึ้นนะ ทีนี้ สะนี่เท่ากับอะไรครับโส เรียนมาแล้วเนี่ยใช้สูตรอะไรทำครับ ยังไม่ทันเรียนเลยโลปัญเจตมะกาโรเนี่ย เออโลปัญจตตลากาโรมาจากโสนี่แหละ เนี่ยโสจากตาสรรพนามครับลบโอลดลงอา อาคมในที่ลบนั้นด้วย โลปัญจตตลากาโรเห็นไหม อ่ะตัวนี้ใส่ปุคโลมานะโยปุคโลอันว่าบุคคล ใด อ่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใดกโรติย่อมกระทำยะว่าไงต่ายว่านั้นครับโสปุคโล อันว่าบุคคลนั้น กัตตานามะชื่อว่ากัต ตุหรือผู้กระทำครับ นะ คือ อีกรอบนะ โยปุคโลอันว่าบุคคลใดกโรติย่อมกระทำโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นกัตตานามะมีชื่อว่า กัตตากัตตาเลยหรือกัตตุนะครับได้ทั้งสองอ่ะ บางทีก็กัตตุบางทีก็กัตตานะเอาได้ทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวสับสนนะ โอเคนะตรงนี้เป็นสูตรตั้งชื่ออยู่ไหนเอ่ย สูตรตั้งชื่อครับ โยกโรติ ตากาตามีนามะศัพท์ขึ้นมา ท่านใส่นามะศัพท์ขึ้นมานะเพราะนั้นที่บอกอ่ะ ถ้าหลังจากนี้ไป ก็ให้ทราบทำนองนี้เลยนะ ว่า สูตรนี้เป็นสูตรตั้งชื่อท่านเห็นว่าไม่สำคัญเลยมาทำเป็นวุติอธิบายตัวสูตรเพื่อให้ อาจของกรกะนั้นๆปรากฏชัดแค่นั้นเอง <laughs> เป็นนวัตกรรมใหม่ครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะแต่เราได้เรียนใช่ป่ะ โอเคนะครับ ได้แล้ว ผ่านเรื่องนี้นะ ลงวิภัตครับตติยาอันว่าตติยาวิภัตโหติย่อมลงตถากัตอะไรครับ กัตตรินะ อ่าตถากัตตริในอาจกัตตุกรกะนั้นอ่ากัตตรินะครับใส่กัตตรินะ อ่ะไปนะครับตติยาอันว่าตติยาวิภัตโหติย่อมลง อ่าตถากตริในอาจ กัตตุกรกะนั้นนาอันว่า นาวิภัตโหติย่อมลง เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เห็นไหม เมื่อกี้นี้ นี่ตติยาวิภัตใช่ไหม มีอยู่สองวิภัตคือ นาหิ นะนาหิอัดเพียบเลยนะครับเพราะนั้นที่เหลือให้อ่านเองนะผมไม่ว่าแล้วนะ จะไวไวหน่อยครับ อยู่ในหนังสือแล้ว